TrackHouse ทีมดังจากอเมริกาเปิดตัวสีสันรถแข่งทีมแรกฤดูกาลปี 2025 MotoGP สวัสดีครับ MotoGP นะครับก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับทีมแรกในฤดูกาล 2025 ฮะสำหรับ MotoGP นั่นก็คือทีม TrackHouse นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งก็มีนักบิดอย่างไอโอกุระแล้วก็ราอูเฟอร์นันเดสนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่า ชุดสีสันของการเปิดตัวสำหรับทีม TrackHouse ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมแรกตัวนี้ของฤดูกาลนี้กับการเปิดตัวของเขานะฮะก็ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับทั้งฝุ่น PM 2.5 แล้วก็อากาศเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็อะไรไม่รู้ระวังจะไม่สบายคล้ายๆเหมือนผมนะฮะไปดูกันเลย นี่ก็เป็น teaser นะครับสำหรับการถ่ายทำวิดีโอของการเปิดตัวทีม TrackHouse นะครับทีมดังจากอเมริกานั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นการถ่ายทำในที่มืดๆสังเกตว่าไอ้เจ้าสติกเกอร์เนี่ยที่มันอยู่ที่ตัวรถหรือแม้แต่ในชุดนักแข่งเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในที่มืดแล้วเนี่ยมันก็จะเรืองแสงนะฮะซึ่งเขาอาจจะสื่อให้เห็นตรงนี้ด้วยนะเลยถ่ายแบบมืดๆแบบนี้นะครับ และนี่ก็เป็นสีสันของรถนะครับที่จะใช้แข่งในปี 2025 นี้ซึ่งต้องถือว่าทีม TrackHouse เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมแรกนะฮะสำหรับในการเปิดตัว MotoGP ปี 2025 นี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีผู้สนับสนุนเป็น Gulf Oil นั่นเองนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยสีหลักๆหรือว่าสีเบจเลยเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ fairing เนี่ยทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีคล้ายๆเป็นสีดำหรือว่าเป็นแบบดำ flat black ดำด้านอะไรประมาณนี้นะคาดอยู่ไอ้ตรงชิวหน้ารถนั่นเองนะครับส่วน fairing ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นลวดลายนะฮะเป็นสีดำคาด2เส้นแล้วก็ตบท้ายด้วยสีเหลืองเส้นสุดท้ายนะครับส่วนบังโคลนหน้าเนี่ยของล้อหน้าก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ตรงปีกด้านหน้าเนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะฮะแล้วก็จะมีเขียนคำว่า TrackHouse ติดมาด้วยซึ่งแน่นอนครับก็จะมีโลโก้ของ Gulf Oil มาเป็นผู้สนับสนุน ก็ถือว่าสีหลักๆหรือว่าสีเบจเลยเนี่ยก็ยังคงเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับส่วนทางด้านท้ายรถในรูปนี้เนี่ยก็จะมีเป็นสีเหลืองนะครับเป็นลายขีดอยู่ทางด้านท้ายรถ ก็ดูแล้วก็ยังแปลกตาอยู่นะสำหรับทีม TrackHouse จากที่เราเคยเห็นในปี 2024 เนี่ย มันก็จะเป็นแบบอีกลวดลายหนึ่ง ให้ดูรูปนี้รูปนี้ก็เป็นรถในรุ่นปี 2024 นะครับปีที่แล้วให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่า สีไหนปีไหนลวดลายไหนสวยกว่ากัน ส่วนชุดนักแข่งเนี่ยสีหลักๆสีเบจก็ยังคงเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนช่วงแขนด้านนอกก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ช่วงสีข้างลงไปถึงเอวเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองก็ตามในรูปนี้เลยนะสำหรับชุดนักแข่ง นักแข่งก็แน่นอนครับจะเป็นไอโอกุระที่ขึ้นมาจาก Moto2 แล้วก็จะมีลาอูเฟอร์นันเดสด้วยนะครับ ก็สำหรับทีม TRACKHOUSE Racing นะครับก็ถือว่าเป็นทีมแรกนะฮะที่เปิดตัวในฤดูกาลปี 2020 ก็สำหรับทีม TRACKHOUSE นะครับก็ถือว่าเป็นทีมแรกเนี่ยที่เปิดตัวลวดลายรถแข่งในฤดูกาลปี 2025 ของ MotoGP นะครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังนำรถนะฮะไอ้เจ้า Aprilia RSGP คันนี้เนี่ยมาจัดแสดงด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการจัดแสดงพิเศษในสำนักงานใหญ่สหรัฐซึ่งก็มีเป็นรถ NASCAR ครับนะฮะอย่าง Chevrolet Camaro ZL1 นะครับมาทำการจอดแสดงด้วยกันด้วยนะฮะสำหรับทีม TRACKHOUSE ก็เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับทีมแรกในฤดูกาลนี้ 2025 สำหรับทีม TRACKHOUSE แล้วก็เป็นทีมแรกด้วยกับการเปิดตัว ก็ต้องรอดูนะครับว่าฝีไม้ลายมือของไอโอกุระจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งไอโอกุระเนี่ยซึ่งแน่นอนฮะเขาก็มาแทนมิเกลโอลิเวล่านั่นเองนะซึ่งมิเกลโอลิเวล่าเนี่ยก็ไปอยู่กับพราแม็กใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็นำมาเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเปิดตัวของทีม TRACKHOUSE นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ